สวัสดีครับ <coughs> พบกับผมอีกแล้วมาร์คคนบนฟ้านะครับ ชีวิตสนุกไม่หยุดค้นหา วันนี้ผมก็นำเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นรวยมหาทรัพย์นะครับ หลวงพ่อรวย ปี63นี่ก็ไม่ทันหลวงปู่นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญตายนะครับคำว่าเหรียญตายก็คือเหรียญไม่ทัน นะครับ มานี้ตัวนี้จะเป็นทองแดงลงดำนะครับ ทองแดงลงดำข้างหลังก็จะเป็นรูปไก่นะครับ ไก่ยืนแล้วก็ยันพ่อ อันนี้ตาอะไรตาธรรมจักรเลยครับ ตัวนี้ นะครับ ล่างตัวหนังสือนี่ครับ นี่ ก็เขียนไว้ นี่ครับ พระมงคลอะไรนี่ครับ พระมงคลอาจารย์อะไรเนี่ยครับ เขียนไว้นะครับ ตรงนี้ เหรียญตรงนี้นะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ แล้วก็เขียนฉายาท่านนะครับ ปาลสิโกนะครับ ที่ หลวงพ่อรวยนี่ผมก็ มีไม่เยอะนะครับ ถ้าจำได้มี3อย่างนี่แหละครับ อันนี้เพื่อนให้มาครับ เพื่อนให้มาเฉยๆนะครับ ก็สวยผมก็เก็บไว้ครับ นี่เป็นรูปหลวงพ่อนั่งครับ เหรียญสีมาครับ เนื้อ ทองแดงลงดำนะครับ แล้วก็เป็นรูปไก่นะครับ แต่ก็ไม่ทันนะครับ ลูกศิษย์หรือทางวัดน่าจะสร้างย้อนไว้ เพราะหลวงพ่อนี่มรณภาพไปปี60นะครับ นี่ออกปี63นะครับ แต่ก่อนเนี่ยหลวงพ่อรวยตอนตั้งแต่ ปี45ปี6ผมเป็นเด็กอยู่เนี่ย ผมเห็นในหนังสือนะครับ หนังสือสั่งจองพวกโบชัวพวกเลดพวกอะไรผมไม่ได้สนใจนะครับ ตอนนั้น ผมเห็นผมจำได้เป็นตะกรุดจรวดอะไรนะครับ รู้แล้วหลวงพ่อรวยว่าตะโกนะครับ แต่ก็ไม่ได้สนใจไม่ จนท่านมา โด่งดังมากก็ เลดนะครับ <coughs> เลดหลวงพ่อรวยนี่จะเป็นที่นิยมมากครับ เลดเงิน เลดทองหรือว่าเลดเงินหน้าทองอะไรนะครับ เพราะเอาง่ายๆก็ถ้าพูดก็คือหลวงพ่อรวยเนี่ย น่าจะเป็นตำรับที่ทำเลดแขนนะครับ เกจิอื่นอาจจะทำแบบแหวนทำกำไลทำอะไรนะ ไม่รู้นะเป็นตะกรุดเป็นอะไรแต่หลวงพ่อรวยมาทำเป็นเลดนะครับ ออกมาเป็นแนวเลดแนวอะไร ก็ได้รับความนิยมนะครับเลด ถ้าผมพูดแล้วก็คือ ความนิยมเนี่ยน่าจะ ราคาเรทน่าจะ เยอะมากกว่าเหรียญรุ่นแรกเนาะ ราคาไปไกลครับเรทครับแล้วก็นิยมอยู่ตลอดการวัตถุของท่านวัตถุนิยม เหรียญอะไรปุ๊บส่วนมากเรทจะหายากแล้วก็ของเจเยอะเลยครับเรท แต่ก่อนเนี่ยผมจำได้ว่าเรทเงิน สั่งจองนะปี45ปีอะไร999 บาทผมเห็นแต่ผมก็ไม่ได้ เป็นเด็กเนาะเราไม่มีตังค์ไม่มีอะไร ก็เห็นในหนังสือก็ดู ในเหรียญ ผมก็จะมีเหรียญที่ทันท่านเหรียญที่ ฝังตะกรุดข้างหลังนะครับรุ่นอะไร รวยคูณทองอะไรครับ เหรียญรุ่นนั้นที่ฝังตะกรุดเพื่อนผมให้ครับ เป็นเนื้อทองแดงตะกรุดเงินครับข้างหลัง ผมจะมีเหรียญหนึ่ง เพื่อนมันเช่าเป็นชุดมา ก็ให้ทันท่านนะครับ นี่ก็เหรียญเพื่อนให้ผมก็เก็บครับก็ดีครับหลวงพ่อรวยท่าน มหานิยมครับค้าขายดีครับ แต่ส่วนมากเรทท่านเนี่ยโอ้จะไปแบบคนแบบวัยรุ่นพวกคนหนุ่มคนอะไรเนี่ยโอ้โห ชอบใส่ครับดูแล้วใส่แบบ ส่วนมากร้อยทั้งร้อยเรทถ้าใส่ปุ๊บ จมูกเนี่ย ไปก่อนแล้วครับ แล้วก็ด้านที่สัมผัส กับเนื้อเราโดยตรงนะเหมือนแหวนนะครับแหวนถ้าด้านข้างในที่สัมผัสกับเนื้อเนี่ยไปจะสึกไวกว่า แต่ด้านที่อยู่ข้างนอกก็ไม่ค่อยสึกเท่าไหร่นะครับอย่างนี้ เดี๋ยวผมก็เก็บไว้ครับบูชานับถือท่านครับ หลวงพ่อรวย ใครที่มีก็เก็บไว้ครับมาเป็นเหรียญประสบการณ์ถึงไม่ทัน ก็ พุทธคุณท่านนะครับมีท่าน สำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ ขอขอบคุณครับติดตามผมด้วยนะครับผมลงคลิปทุกอย่างครับ เป็นคลิปไปเที่ยวคลิปเกี่ยวกับทำซ่อมรถหรือทำรถทำอะไรอย่างนี้ก็มีครับ ในคลิปของช่องผมก็ผมไม่ได้เป็นเซียนพระนะครับแต่ผมเป็นคนชอบสะสมใครเอาให้ผมก็เก็บครับ อย่างเงี้ยเพื่อนผมให้ผมก็เก็บครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณครับ